อีนี่ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตรงนี้เอาไอ้อูฐนะครับน่าจะได้อยู่เปล่า โอเคไปครับอูฐ อูฐ everyday วู้วู้วู้ไม่สนนะไม่สนใจเว้ยโอ้ย ให้เอาไปดีๆบ้างไม่ได้หรือไงวะได้นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม ได้อะไรเราอะไรอะไรยิงพึ่งยิงพึ่งยิงมั่วมาดักไปดิ combo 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 ล็อกตัวแค่นั้นแหละ ออกเซิร์ฟหนีไปแล้วแม่งใครเข้ามาอีกวะเนี่ย อืมอืมตีมันไปทีหนึ่งทีนะครับ นี่ใครมาเนี่ยโอ้โหมีตัวสองแสนมาโอเคพอได้อยู่อะไรแล้วอะไรแล้ว อันนี้แอคไปเลยยินแอคไปเลยออกเซิร์ฟไปแล้ว เออตีไปอีกทีนะครับ ตัวดีๆไม่ค่อยมาเลยนะครับเนี่ยโอ้ย สิบกว่าวิจะหมดเวลาเดี๋ยวผมไปซื้อกับดักก่อน กับดัก โอเค มา มาปิดประตูบ้านเรานะครับนะ โอเค ข้างบนนี้มันวางได้ตัวหนึ่งใช่ไหม เออได้ตัวหนึ่งนะครับนะ เสี่ยงต่อการโดนขโมยมาก ไม่เอาอ่ะไม่มีของดีเท่าไหร่เลยไอ้บ้านอูฐนี่ ขอได้ไหม <laughs> ขอได้ไหม ขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะเฮ้ยโอเค ได้ดิ ใช่ไหมอยู่ข้างบนปะ เอ้า ได้หรือว่าไงเอ้าไม่ใช่ไม่ได้ เหมือนจะได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือมันออกเซิร์ฟหนี เมื่อกี้เหมือนจะได้นะครับนะ what the fuck อะไรวะใครใครงงอะไรใครรู้ว่ามันเป็นยังไงอธิบายให้ผมฟังด้วยนะครับนะมันผมงงทำไมเป็นงี้วะ หรือนี่มันตีทันเหรอ มันตีทันเหรอเออมันตีผมทันแน่เลยนะครับนะ ยิงพึ่งใส่มันเลยครับไอตัวนี้น่ารำคาญมากไอขี้แอคเนี่ยไอขี้แอคเนี่ยโดนโดนแน่โดนแน่ อย่าแอคหลาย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  อย่าแอคหลาย อืมจัดการมันเดี๋ยวทุกคนลุมมันแน่นอนนะมันขี้แอคเกินนะครับเฮ้ย เดี๋ยวผมจะขโมยอูฐบ้านมันนะครับนะนั่นแหละคือภารกิจในวันนี้ <laughs> ภารกิจวันนี้คือผมจะขโมยอูฐบ้านมันนะครับ บอกเลย ไม่ตายดีแน่เวียนตะไล อะไรอะไร อะไรอะไร เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอะไร เฮ้ยมันไม่ติดไม่ติดกับดัก ติดกับดักเหรอไอเวเลย โดนโดน โดนเลยโดนกับดักเหรอกระจอกอืมอืมอะไรไม่ให้ผมจะเอากลับบ้านผม ผมกลับบ้านผมผมไม่ให้ใครทั้งนั้นให้ใครทั้งนี้อะไรอะไรแย่งกันหมดอะอะไรอะไรไม่สนใจอะ อะไรแล้วอะไรแล้วไม่สนเว้ย ไม่สนเว้ย อะไรแล้วอะไรแล้วผมไม่สน อืมไม่สนไม่สน อะไรผมเอากลับบ้านผมแค่นั้นแหละ แม่งเอ้ยแม่งทุกคนแย่งกันซื้อตัวนี้ตัวเดียว <laughs> อะไรไม่แคร์ไม่แคร์ไปไกลซะไอ้เวน อะไรแล้วอะไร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 โอเคได้แล้วผมได้แล้วโอเค ทีนี้ผมก็ประสบประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งอย่าง ผมเสียเงินไปเยอะเหมือนกันนะโอ้โหเสียเงินไปเยอะมากเหลือแค่สามแสนน่ะโอ้โห กับการศึกแย่งชิงเมื่อกี้แย่งชิงอำนาจนะครับโอ้โหเสียเงินเยอะมาก ในบ้านหลังนี้แหละผมต้องขโมยมันก่อน เจ็ดสิบวิมันเพิ่งรีมาเลยนะครับนะ สิบกว่าวิโอเคมีตัวนี้อยู่ โอ้โหจะเหยียบได้จะเกือบได้ละเกือบได้ละ โอ้โหเอ้ยมันไม่ปล่อยโอกาสให้เราเลยวะไอ้นี่แม่งโดนอีกแล้ว ไอ้กระจอกเนี่ยโดนอีกแล้ว อืมมาดิ ยิงปืนพึ่งใส่แค่นั้นแหละ <laughs> ปืนพึ่งใส่แค่นั้นแหละมาเลยมาเลยอย่ามาแอคอย่ามาแอค สามสิบวินะครับนะ โอ้ตังหายไปหวบเลยอ่ะตอนแรกมีห้าล้านตอนนี้เหลือหกแสนนะครับที่บ้านนี่ไม่มีแต่ตัวทองคำนะครับนะมันจะอะไรขนาดนั้นไว้นี่ โอเคตู้อันนี้มาแล้วอูดเราโอเค โอ้ตัวดีตัวดี อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับอะไรครับอะไรครับผมซื้อผมซื้อกลับมาที่บ้านโอ้โห โอ้โหแย่แล้ว อืม มันเอาอูดไปอีกแล้วอ่ะ แม่งเอ้ยได้ได้ผมผมน่าจะได้อยู่ โอเคไป วู้ วู้ อะไรล่ะครับวู้ได้อูดมาหนึ่งตัว วู้ได้อูดมาหนึ่งตัวได้อูดมาหนึ่งตัวได้แล้วได้แล้วภารกิจสำเร็จอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรนะอะไรนะ อย่ามาแอคอย่ามาแอคอย่ามาแอควู้คุณในที่สุดก็ขโมยมันได้แต่ว่ามันก็แย่งตัวเรานะครับแต่ไม่ใช่ของผมไงนั่นมันยังไม่เข้าบ้านผมแค่เกือบอะไรแล้วอะไร อะไรแล้วอะไรแล้วกระเด็นไปซะกระเด็นชนซ่านกันนั่นแหละ อะไรมาอยู่ที่บ้านผมเต็มเลยอะไรของมันเนี่ย อีกกี่เวลาอีกกี่เวลากี่เวลา ห้าสิบวินะครับนะจะขโมยบ้านมันคนเดียวนี่แหละแม่งรำคาญนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปวิ่งหาดูบ้านคนอื่นบ้างดีกว่า บ้านหลังนี้แม่งมีแต่ตัวกระจอกไม่สนใจวะ สิบห้าวิก็มีแต่ตัวกระจอกนะครับไม่สนใจอ่ะบ้านหลังนี้ล่ะ บ้านหลังนี้โอ้โห แสนห้าพอได้อยู่นะแต่ว่ามันชอบไอ้คนนี้มันเล่นแบบว่าไม่ให้ใครยุ่งเลยนะครับนายคนนี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ไอ้บ้านข้างๆนี่แหละนะครับมันต้องโดนผมสักที มันรอยเหยียบเลยนะผมมันรอยเหยียบเลย มันรอยเหยียบเลยเดี๋ยวผมจะยิงปืนอันนี้ใส่เข้ามันโอเคโดนอยู่ เออโดนอยู่ เออ ปืนพึ่ง โอเค กับดักโอเค โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย อุ้ยเกือบแล้วโดน combo เมื่อกี้มันโดน combo นะครับนะ โดนแน่ไอเนี่ยโดนแน่นะครับโดนแน่โดนแน่ เล็งมันไปเลยผมล็อกเป้าหมายคือมันแน่นอนครับนะ ล็อกเป้าหมายไปเลยไอ้นี่ บัตรมูลไว้ช้างเอาเอาไปเอาไปก็ได้ครับช้าง บัตรช้างอีกแล้ว อะไรครับอะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรอะไรก็ล็อกให้หมดแค่นั้นแหละออกไปจากบ้านไม่ได้เอาดิ <laughs> เอาดิ ก็แค่นั้นไอ้กระจอก ออกไปให้หมดนะ สี่วิโอ้โห เอากับดักไว้ แม่งเอ้ยเอาดิวิ่งมาดิ อะไรวิ่งมาติดบ้านกับดักตัวเองเออ แค่นั้นแหละ combo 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 ยอมตายเลยทีนี้นะครับไม่สนใจหรอกไม่เสียเวลาไม่เสียเวลามาเสียเวลา ไปเราเดินไปซื้อของต่อนะครับ ตัวนี้แม่งซื้อไปเลยนะครับนะ ปัดมูลนะที่เท่ไปเลยนะครับ เอาอ๋อเราวางไปด้วยใช่ไหมมันก็เลย มันต้องเหยียบก่อนนะครับนะ บ้านไอ้นี่ไงผมแบบต้องล็อกมันไว้นะครับใส่ไว้เลยเยอะๆเลย รำคาญไอ้นี่นะครับนะเออ ติดพึ่งไปซะเออ รำคาญเอาออกไปเลยออกหนี วิ่งหนีเลยเหรอ สมแล้วที่เป็นไอ้กระจอกนะครับนะ